สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ คุณครูชื่อครูเมืองชน ชื่อเล่นครูแมนนะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นครูบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ คุณครูนะครับสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การนับช่วงเวลาทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ นะครับ ใครเคยได้ยิน 3 คำนี้บ้างมีไหมครับ ต้องไม่มีแน่ๆนะครับ เพราะนักเรียนอะไรครับยังเด็กอยู่เนาะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องพวกนี้นะครับ ให้นักเรียนได้เข้าใจและกระจ่างเลยนะครับ ตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องรู้นะครับ คือการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะครับ นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับครูขอถามก่อนนะครับ ปัจจุบันนะครับ ประเทศไทยเราจะใช้คำว่าพุทธศักราชเป็นการนับปีใช่ไหมครับ ส่วนต่างชาติจะใช้คำว่าคริสต์ศักราชเป็นการนับปี แต่ครูขอถามก่อนนะครับ ปัจจุบันพุทธศักราชที่เท่าไหร่ใครตอบครูได้บ้าง มีไหมครับ ตัวย่อนะครับคือพอะไรครับนักเรียนพศ ปีอะไรครับ 2 5 6 4นะครับ ต่อมาครับคริสตศักราชปีอะไรครับนักเรียนคศ อะไรครับนักเรียนปัจจุบัน 2021 นะครับ หรือว่า 2021 นั่นเองนะครับ อันนี้คือพศและคศหรือว่าพุทธศักราชและคริสตศักราชนะครับเรามาดูความหมายนะครับ เดี๋ยวครูขอลบก่อนนะครับ ความหมายและช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะครับ 1.1 เรามาดูครับอ่านพร้อมกันนะนักเรียนอ่านพร้อมกัน นะครับ คำแรกนะครับอ่านว่า ทศวรรษนะครับ อีกรอบหนึ่งครับนักเรียน ทศวรรษนะครับ หมายถึงช่วงเวลา 10 ปีนะครับ 10 ปีเลยจำไว้นะครับ การนับศตวรรษมักจะใช้กับคริสตศักราชเป็นหลัก โดยนำอะไรครับนักเรียนนำเลข0เนี่ยหรือว่าขึ้นต้นด้วยเลข0นะครับเป็นปีแรกของศตวรรษแล้วนับต่อไปอีก 9 ปีครับรวมเป็นแล้วเท่าไหร่ครับนักเรียน 10 ปีนะครับ แสดงว่าศตวรรษคือเวลากี่ปีครับนักเรียนทั้งหมด 10 ปีนั่นเองนะครับจำไว้นะทศวรรษคือ 10 ปีนะครับ 10 ปีนะครับ 10 ปี ต่อมาครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างเช่น นักเรียนดูนะครับทศวรรษ 2010 นะครับนับตั้งแต่คศ 2010 จนไปถึงคศ 2019 ดังนั้นทศวรรษ 2010 จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คศ 2010 จนไปถึง 2019 นักเรียนดูกราฟด้านล่างนี้นะครับกราฟด้านล่างนี้เลยเห็นไหมครับครูทำไว้ให้แล้ว อันนี้ปีที่เท่าไหร่ครับนักเรียนปีที่1ลองนับดูนะครับปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 ปีที่ 6 ปีที่ 7 นะครับ 7 นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ7 7นะครับต่อมาปีที่ 8 นะครับต่อมาปีที่ 9 ต่อมาปีที่ 10 ครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าคศนะครับ มีทั้งหมด 10 คศด้วยกันเห็นไหมครับรวมแล้วทศวรรษเนี่ยนักเรียนเห็นไหมครับรวมเป็นเวลาทั้งหมด 10 ปีนั่นเองนะครับจำไว้ด้วยนะ ต่อมาเรามาดูนะครับตัวอย่างที่2นะครับ ทศวรรษ 2020 นับตั้งแต่คศ 2020 นะครับไปจนถึงคศ 2029 นะครับเรามาดูกราฟที่ครูทำให้อีกนะเรามานับพร้อมกันนะครับ ต่อมาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ครับเห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าคศนะครับตรงนี้นะครับคศนี่นะครับตั้งแต่ 2020 จนไปถึง 2029 กี่ปีครับทั้งหมด 10 ปีนะครับแสดงว่าทศวรรษนะครับใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีครับโดยการใช้เรียกกัน 10 ปีนั่นเองนะครับเก่งมาก ต่อมาครับเรามาดู 1.2 บ้างศตวรรษครับอันนี้จะยาวนานหน่อยนะครับเมื่อกี้ 10 ปีต่อมาเรามาอ่านพร้อมกันนะครับ อ่านว่าศตวรรษนะครับหมายถึงช่วงเวลา100 ปีโอ้โห นานมากเลยนะครับ100 ปีเนี่ยนะครับเป็นการนับ ศตวรรษเริ่มตั้งแต่ ปีไหนครับนักเรียนปีขึ้นต้นด้วยเลข 1 เป็นปีแรกนะครับหลังจากนั้นจะไปสิ้นสุดที่เลข 100 ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะ นี่ครับตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ พุทธศตวรรษนะครับนับตั้งแต่พระพุทธเจ้านะครับปรินิพพานไปนะครับ1ปีนะครับจนไปถึง100ปี100ปีเลยนะครับนักเรียนดูดีๆนะครับ100ปี ตรงนี้นะครับนี่นะนักเรียนเห็นไหมที่ครูไฮไลท์นี่นะครับพศ1ถึงพศ100นะครับ ดังนั้น พุทธศตวรรษที่1หมายถึงช่วงเวลา ปีแรกเลยนะครับถึงปีที่100นักเรียนจะสังเกตได้เห็นไหมครับ ต่อมาครับ ปัจจุบันเรามาดูปัจจุบันนะพุทธศตวรรษนะครับศตวรรษ ที่25 25นะครับหมายถึงช่วงเวลาปีพ.ศ. 2401 จนถึงเท่าไหร่ครับนักเรียน 2,500 นะครับ 2,500 เห็นไหมครับนี่ต่อมาครับเรามาดูศตวรรษที่26บ้างศตวรรษที่26คือช่วงเวลาตั้งแต่501ถึงพ.ศ. 2600 นะครับ เมื่อสักครู่นะครับเราดูพุทธศตวรรษไปแล้วนะครับพุทธศตวรรษไปแล้วต่อมาเรามาดูคริสตศตวรรษกันบ้างนะครับคริสตศตวรรษนะครับนับตั้งแต่พระเยซูประสูติปีที่1เลยนะครับจนไปถึงปีที่100นับเป็นคริสตศตวรรษที่1นะครับ ต่อมาครับนี่ตัวอย่างครับนักเรียนคริสตศตวรรษที่1จนถึงช่วงเวลาคศ1จนถึง100อันนี้คือคริสตศตวรรษที่1ต่อมาครับคริสตศตวรรษที่2คือช่วงเวลาคศนะครับ100จนไม่ถึงคศ200นะครับ เรามาดูปัจจุบันเรานะครับคริสตศตวรรษที่21ใช่ไหมครับช่วงเวลาก็คืออะไรครับนักเรียนคศ2001จนไปถึงคศ2100นะครับปัจจุบันเราคศอะไรครับนักเรียน2021นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ 1.3 นะครับ สหัสวรรษเรามาอ่านพร้อมกันนะนักเรียน สหัสวรรษอ่านว่าสหัสวรรษนะครับหมายถึงช่วงเวลากี่ปีครับนักเรียน 1,000 ปีโอ้โหเป็นเวลาช่วงที่แบบว่ายาวนานมากๆนะครับครูเชื่อว่าไม่มีใครที่อายุถึงแน่ๆ 1,000 ปีนะครับ เรามาดูครับการนับสหัสวรรษนะครับเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข1เหมือนกันครับเป็นปีแรก ของสหัสวรรษแล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข 1,000 ครับ 1,000 นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ มาดูครับสหัสวรรษของพุทธศักราชหรือพุทธหัสวรรษนะครับ เรามาดูนับตั้งแต่ปีพระพุทธเจ้านะครับปรินิพพานไปแล้ว1ปีจนไปถึง ปีที่ 1,000 นับเป็นสหัสวรรษที่1นะครับเรามาดูตัวอย่างอีกทีนะครับ นี่ครับ ตัวอย่าง พุทธสหัสวรรษที่1เริ่มนับตั้งแต่ปี1จนไปถึงปีที่พ.ศ. 1000 ดังนั้นนะครับ พุทธสหัสวรรษที่2ของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาพ.ศ. 1001 จนถึงพ.ศ. 2000 นั่นเอง นะครับใครพอเข้าใจแล้วบ้างมีไหม นะครับ สุดท้ายครับนักเรียนเรามาสรุปกันได้ว่านะครับทศวรรษนะครับจะเท่ากับกี่ปีครับ10 ปีนะครับส่วนศตวรรษกี่ปีครับนักเรียน100 ปี แล้วสหัสวรรษครับกี่ปี 1,000 ปีนะครับนี่คือ3สิ่งนะครับ3อย่างที่เราเรียนกันในวันนี้10 ปี100 ปีและ 1,000 ปี นะครับหวังว่านักเรียนนะครับจะเข้าใจนะครับทศวรรษ ศตวรรษและสหัสวรรษนะครับที่ครูสอนไปในวันนี้นะครับคุณครูนะครับก็ขอจบการสอนในวันนี้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ